สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะเริ่มต้นรายการคนหลังข่าวของเราเช่นเคยค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทั้งสำหรับตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวเพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ก็ต้องดูแลตนเองนั่นแหละนอกเหนือจากนี้นะคะจะพามาเช็คสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีสัญญาณแบบไหนร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงอย่างไรที่ไม่ควรมองข้ามต้องรีบหาวิธีในการรักษาติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
หลายครั้งที่การควบคุมน้ำหนักไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่เจอวิธีที่ดีสำหรับเรา วันนี้มาลองดูวิธีการควบคุมอาหารที่จะช่วยลดน้ำหนักได้จริงมาฝากกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ เพราะโปรตีนเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการลดน้ำหนัก เพราะช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน ลดความหิว กระตุ้นการเผาผลาญในร่างกาย การกินโปรตีนให้เพียงพอจะช่วยลดการกินอาหารมากเกินไปได้ และยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายด้วย โปรตีนสามารถพบได้ในอาหารหลายอย่าง เช่น ไก่ ปลา ไข่ และถั่วต่างๆ ดังนั้นจึงควรกินโปรตีนในมื้ออาหารหลักทุกๆมื้อ เลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ ข้าวกล้อง และธัญพืช เพราะจะช่วยให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดี และช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ไฟเบอร์ยังช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ลดการสะสมของไขมัน และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควรเลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เป็นวิธีที่ง่าย และได้ผลสำหรับการลดน้ำหนักค่ะ ควบคุมปริมาณการทานอาหารโดยไม่ต้องอดอาหาร แต่ควรกินอาหารในปริมาณที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย โดยการกินอาหารจานเล็กลง จะช่วยให้เรากินได้น้อยลงด้วย ขณะเดียวกันควรเลี่ยงอาหารในมื้อหนักในช่วงกลางคืน เพื่อไม่ให้ร่างกายสะสมไขมันในตอนที่เราไม่ใช้พลังงาน หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะเพราะมีน้ำตาลและไขมันทรานสูงสาเหตุหลักที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มทานอาหารแปรรูปมากเกินไปก็จะทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่มากเกินไปโดยไม่จำเป็นสำหรับการลดน้ำหนักควรเลือกกินอาหารสดและอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยเช่นผักสดผลไม้เนื้อสัตว์ไม่ติดมันข้าวกล้องที่ให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกายและมีแคลอรี่ต่ำการดื่มน้ำให้มากขึ้นการดื่มน้ำช่วยให้ร่างกายไม่รู้สึกหิวบ่อยและช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นด้วยนอกจากนี้น้ำยังช่วยกระตุ้นการขับถ่ายและช่วยให้ผิวพรรณดีหากรู้สึกหิวระหว่างมื้ออาหารการดื่มน้ำเปล่าหรือชาไม่หวานสักแก้วจะช่วยลดความอยากอาหารได้ดีขึ้น กินอาหารช้าๆและเคี้ยวให้ละเอียดก็จะทำให้เรารับรู้ถึงความอิ่มได้เร็วขึ้นลดการกินอาหารในปริมาณมากเกินไปการกินอาหารช้าๆทำให้ร่างกายมีเวลามากขึ้นสำหรับการส่งสัญญาณความอิ่มไปยังสมองและช่วยให้เราหยุดกินอาหารได้ก่อนที่จะกินมากเกินไปวิธีนี้ช่วยควบคุมปริมาณอาหารที่กินในแต่ละมื้อและป้องกันการกินอาหารเกินความจำเป็นนั่นเอง การลดน้ำหนักนะคะไม่จำเป็นต้องอดอาหารหรือหาวิธีที่ซับซ้อนเพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้เหมาะสมกินอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่พอเหมาะเท่านี้ก็สามารถควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์และอยู่ในสุขภาพที่แข็งแรงได้อีกด้วยค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปากช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับการเช็คอินเรื่องใกล้ตัว สืบเนื่องจากทุกวันนี้เราใช้ชีวิต บางทีเราก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ปรากฏว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ว่านี้มีความสำคัญมากเลยอะค่ะ เพราะถ้าเกิดมองข้ามไปคุณอาจจะเสียใจในภายหลังก็ได้ แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะเป็นเรื่องเล็กที่ไม่ควรมองข้าม ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
หลายคนทราบกันดีว่าปัจจุบันโรคร้ายมีเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน หน่วยงานด้านสาธารณสุขจึงรณรงค์ให้บริโภคอาหารให้เป็นยา ดังที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสาน โดยเฉพาะแถบจังหวัดนครพนมมุกดาหาร ที่มีการบริโภคข้าวให้เป็นยา โดยเปลี่ยนจากการบริโภคข้าวธรรมดามาเป็นข้าวกล้อง ซึ่งอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายแต่นอกเหนือจากนั้นคือการเปลี่ยนโฉมข้าวจากข้าวกล้องที่มีประโยชน์มากอยู่แล้ว ให้มีสรรพคุณเพิ่มมากขึ้น เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ นั่นคือข้าวกล้องงอก หรือชาวอีสานเรียกข้าวหางงอก
ประโยชน์ของข้าวฮางงอกก็คือ มันจะมีพวกวิตามิน B1 B2 B12 B รวม แล้วก็เป็นมีสารกาบา ที่มันจะช่วย ในเรื่องความจำแล้วก็ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยคือประโยชน์ พวกปากนกกระจอกอันนี้ก็คือจะป้องกันพวกนี้เลย อันนี้คือประโยชน์ของข้าวฮางนะคะ เดิมทีนี้คือคนสูงอายุสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มี เครื่องมือในการที่จะ เขาเรียกว่าไม่มีอุปกรณ์ในการทำนาได้เยอะๆแต่ลูกเยอะอย่างคุณแม่ในลูก12 คน ทีนี้ก็เลยข้าวไม่พอกินพอข้าวไม่พอกินคุณแม่ก็เลย เห็นข้าวที่มันเลยระยะน้ำนมมันนะก็เลยไปเกี่ยวข้าวนั้นมาแล้วก็มานึ่งแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาทำข้าวซ้อมมือเนาะ พอกินแล้วก็มันมีประโยชน์นะคือเขาไม่ป่วยไม่อะไรแล้วก็สุขภาพดีด้วยนี่คือเป็นที่มาของข้าวฮางว่า เนื่องจากว่าข้าวไม่พอกินก็เลยต้องไปเก็บข้าวที่อายุมันครบไปเก็บก่อนครบกำหนด ค่ะมาทำให้ข้าวให้ลูกได้กิน มีที่นครพนมแล้วก็สกลนครแล้วก็หนองบัวลำพู แล้วที่หนองบัวลำพูมันจะมีประวัติความเป็นมาคือสามีเขาป่วยแบบ คนแต่ก่อนมันจะไปหาหมอยากใช่ไหมป่วยแล้วรักษาไม่ได้ แม่เขาก็เลยเอาข้าวฮางไปต้มให้กิน พอต้มข้าวพอหยอดคือกินทุกเช้าทุกวันทุกวันพอกินแล้ว ร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นจากสีซีดและสีมันจะมีเลือดมีฟ้าอะไรก็ แสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าพอหยอดข้าวต้มแล้วคนป่วยฟื้นนี่คือเป็นที่มาของข้าวพวกนี้แหละข้าวฮางข้าวกล้องนี่แหละที่มันมีประโยชน์มันจะช่วย ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเราด้วย ถ้าเป็นข้าวฮางระยะน้ำนมนี้เขาจะเก็บเกี่ยว ตอนที่มันเลยข้าวเม่าคือข้าวเลยระยะน้ำนมมามันจะ100 วันพอดีแล้วก็ไปเกี่ยวเสร็จมาแล้วก็มานึ่งเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีความชื้นอยู่ พอนึ่งให้สุกแล้วเราก็ไปตากให้แห้งแล้วก็มา ตำหรือไปกระเทาะเปลือก แล้วก็มาต้มมาหุง อันนี้คือข้าวระยะน้ำนม แต่ถ้า เลยระยะน้ำนมมาแล้วคือเป็นข้าวที่อายุ120วันจะเป็นข้าวปกติ ก็คือเอาไปแช่น้ำก่อน1คืน แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็ล้างน้ำออกแล้วก็มาบ่มอีก1คืนก็เป็นเขาเรียกว่าข้าวฮางงอก48ชั่วโมง แล้วทีนี้วันที่2พองอกมันจะงอกปากออกมานิดนึงเท่ากับปากนกกระจอกเนี่ยตรงนั้นแหละมันจะมีสารอาหารเยอะมีสารกาบ้าสารวิตามิน B1 B2 มันจะเป็นคูณ4เลยในทีนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาไปนึ่ง นึ่งคือน็อกสารอาหารไว้นึ่งให้สุก นานอย่างน้อย50นาที พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดให้แห้งประมาณ ถ้าอยู่ในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะประมาณวันครึ่ง1วันกับอีกครึ่งวัน เสร็จแล้วเราก็ไปสีในโรงสีข้าวกล้องที่เป็นกระเทาะเปลือกหน้าตามันก็จะออกมาแต่มันจะเป็นเม็ดสีทอง นี่เขาก็เรียกว่าข้าวฮางอกระยะ ข้าวฮางอก48ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาหุงมาต้มได้ปกติ ค่ะแต่ว่าสารอาหารมันจะคูณ4ทันทีเลยมันจะเยอะเยอะมาก มันจะป้องกันโรค อัลไซเมอร์กล้ามเนื้ออ่อนแรงพวกนี้พวกกระดูกพรุนพวกนี้
แม่คะอันนี้ใช่ไหมคะข้าวฮาง
ค่ะตัวนี้คือข้าวฮางงอกแต่อันนี้จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อา
ค่ะสีก็เลยดำ
อ๋อจะเป็นแบบนี้แต่หรือว่า
ค่ะแต่ถ้าเป็นมะลิ105ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือไปหุงได้ไป
หุงได้ไปนึ่งได้ไปทำเป็นโจ๊กไปต้มได้
นึ่งได้ ค่ะแล้วแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ แปรรูปเป็นข้าวแตนได้เป็นข้าวตัง
ไหนๆข้าวตังก็คือแปรรูปเป็นอันนี้
ค่ะแปรรูปเป็นตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุกกี้
อืม
ข้าวหอมหรือจะเป็นคุกกี้ข้าวฮางก็ได้เรียกได้ 2ชื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือแปรรูปได้
แล้วก็อันนี้น้ำใช่ไหมน้ำข้าวฮาง
อันนี้น้ำนมข้าวกล้องงอก
น้ำนม น้ำนมข้าวก็งอก
จ้ะก็ถ้าภาษา
อืม
ไอสากลเขาก็เรียกว่าข้าวกล้องงอกแต่ภาษาอีสานเขาเรียกข้าวฮางงอกอันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกัน
ค่ะ
ภาษากลางนะคะเรียกว่าข้าวกล้องงอกนะคะน้ำนมข้าวกล้องงอกแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นข้าวฮางนั่นเองนะคะก็คือเหมือนที่แม่บอกเอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็
แช่น้ำค่ะแช่น้ำแช่น้ำให้ตัวนี้มันจะคนละขั้นตอนกับตัวนี้นะตัวนี้คือเอาตัวข้าวนี่ไปแช่น้ำก่อน
ค่ะ
แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอา พอประมาณนานไปประมาณ6 ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้แล้วเราเอาผ้าขาวบางมาห่อ
ค่ะ
ห่อเพื่อให้มันเกิดความร้อนพอเกิดความร้อนปุ๊บมันจะงอกขึ้นมานิดนึงแล้วทีนี้เราก็มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาบด
ปั่นละเอียด
ปั่นให้ละเอียดแล้วก็กรองเอาแต่เนื้อข้าว
แล้วในนี้ใส่อะไรบ้าง
มีนมจืด
นมจืด
จ้ะน้ำตาลนิดหน่อยเกลือนิดหน่อย
ให้กลมกล่อม
ค่ะแล้วแต่รสหวานรสชอบถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเติม ค่ะ
ข้าวฮางเป็นข้าวสารแปรรูปที่ผลิตขึ้นตามกรรมวิธีซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสานที่มีมาแต่เดิมโดยการนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้เพื่อกระตุ้นให้เกิดสารอาหารต่างๆจากข้าวเปลือกซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวปัจจุบันข้าวฮางงอกได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้รักสุขภาพมากขึ้นความต้องการมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทำให้ข้าวฮางงอกนะคะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ด้วยการงอกของข้าวที่ทำให้ผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าสารกาบาที่มีส่วนในเรื่องของการเพิ่มความจำมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนอกจากนี้ยังมีโปรตีนที่ดีช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเนื้อเยื่อได้ดีไม่มีสารกลูเตนที่ทำให้เกิดอาการแพ้อีกทั้งยังทำให้รู้สึกอิ่มท้องนานไม่หิวง่ายจึงสามารถช่วยลดความอ้วนได้ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานได้ดีนอกจากนี้ยังช่วยให้การขับถ่ายสะดวกขึ้นช่วยดูดซึมไขมันและสารพิษออกจากร่างกายได้ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียป้องกันโรคหัวใจไขข้ออักเสบโรคเกาต์โรคแก่เร็วเป็นต้น นี่เป็นประโยชน์คร่าวๆที่น่าสนใจของข้าวฮางงอกที่นำมาฝากกันในวันนี้
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปากช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ เราจะพามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ของประเทศไทย และเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้นำเสนอประเด็นไหนติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 291 ปี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดอินทรารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีพุทธมังคลาภิเษกพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขนาด 9 นิ้วจำนวน 77 องค์ และขนาด 5 นิ้วจำนวน 108 องค์ และเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าและด้านหลัง พระบรมรูปทรงม้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ พระอุโบสถหลังเก่า วัดอินทารามวรวิหาร โดยมีพระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวชที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิราจารย์ หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิโรจน์เมธาภรณ์ หลวงพ่อคี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำพังราช จังหวัดระยอง พระครูวิสิทธธรรมโสพล หลวงพ่อสง่าติขะวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อโสสิริธรรมโม เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมคีรี เขาหินโค้ง จังหวัดจันทบุรี ร่วมประกอบพิธี โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกาภูติ ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตรองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมงานด้วย
ซ่อมปรับปรุงพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายกับสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เหมือนกับว่าให้เราช่วยงานนี้มันก็เลยมีงานสองงาน งานหนึ่งสร้างศูนย์เรียนรู้คือประวัติศาสตร์ของชาติไทย รวมทั้งโลกด้วย แล้วก็งานบูรณะ พระพุทธรูปสมัยโบราณ งานสองอันนี้ถ้ารวมแล้วก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็ต้องหาเงินมานะจะไปแบมือขอเข้าไม่ได้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน ก็สร้าง ถึงเนี่ยที่วันนี้ แล้ว พอมา บูรณะปรับปรุง พระอุโบสถเก่าสมัยเจ้าตากท่านมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ มีพระอยู่ทั้งหมดตั้ง32องค์28องค์เป็นพระพุทธเจ้าในคติธรรมของอยุธยาตอนปลาย นะเราก็มาพบมีพระรูปองค์หนึ่งก็ใหญ่พอสมควร จารึกว่าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นการยืนยันว่า กษัตริย์ไทยหลายๆพระองค์ สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์อยู่มีจริงแต่เห็นที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นอะไรดีๆแปลกๆนะ ก็ถือว่า เราจึง หล่อพระพุทธรูปฉลองพระองค์จำลอง แล้วก็ทำเหรียญ พระรูปฉลองพระองค์ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินราชด้านหลังเป็นรูปเจ้าตากขี่ม้าชูดาบเหมือนกับที่วงเวียนใหญ่ สิ่งอันนี้คือตอบแทนผู้ที่มา บริจาคเงินมาช่วยเรา บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและสร้างศูนย์เรียนรู้ ใครมาทำบุญนี่ก็ได้เงินของท่านก็มาสร้างอาคารนี่ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการพัฒนาชาติศาสนาพระกษัตริย์ของเรา ให้เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมที่เกิดมาในครั้งนั้นในขณะเดียวก็ให้รู้ว่าคนไทยมาจากไหนถึงมาอยู่ที่นี่
ในการบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องของมูลนิธิและมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนพระอุโบสถที่งดงามอย่างนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากรท่านปัจจุบันท่านเป็นประธานในการบูรณะใช้งบประมาณไปแล้ว14 ล้าน 7นะครับงั้นโครงการทั้ง2โครงการนะครับรวมทั้งของ กรมศิลปากรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดประมาณ70 ล้านนะครับงั้นขณะนี้เราขาดเงินอีก20 ล้านในการดำเนินการเพื่อให้งานเฉลิมฉลอง การ จัดบูรณะครั้งนี้นะครับ สถานที่นี้จะได้เป็นสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2320 ครับ
สำหรับเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิจากจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 8 เมษายน 060568 ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมเช่าบูชาและทำบุญสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถหลังเก่าและโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 056 258 2425
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ทำให้คุณมีความสุขทั้งกายและสุขใจแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ